Welcome to FINNOMENA Podcast. Unlock your investment potential.
สวัสดีครับ พบกับ FINNOMENA Weekly Wrap Up ครับ รายการที่จะพาคุณไปพบกับข้อมูลข่าวสารการลงทุนในรอบสัปดาห์ที่น่าจับตามอง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ FINNOMENA Weekly Market Wrap Up ประจำสัปดาห์ที่ หกถึงสิบ มิถุนายนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการนี้ครับ ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเป็นสัปดาห์ที่มีตัวเลขตลาดแรงงานสหรัฐเปิดเผยออกมานะครับ แล้วก็มีตัวเลขเงินเฟ้อยุโรปครับ ซึ่งเปิดเผยออกมาแล้วแรงเกินกว่าที่คาดนะครับ อีกทั้งทางการจีนครับ โดยเฉพาะเมืองเซี่ยงไฮ้มีการผ่อนคลายมาตรการโควิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นปัจจัยหนุนตลาดหุ้นจีนในสัปดาห์ที่ผ่านมาต่อเนื่องจนถึงต้นสัปดาห์นี้นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ครับ ไม่ไกลไม่ไกลนี้แล้วจะมีการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐครับในเดือนพฤษภาคมนะครับ อีกทั้งยังมีการประชุม อี ซี บี นะฮะ ซึ่งเป็นสอง อีเวนต์ เป็นสองเหตุการณ์นะครับที่จะเกิดขึ้นก่อนการประชุมเฟดในสัปดาห์หน้านะครับ ซึ่ง เป็นอะไรที่ยังต้องติดตามอยู่ครับในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วล่ะครับว่าน่าจะขึ้นที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยมันต้องติดตามว่าจะมีการ manage ความคาดหวังอย่างไรนะครับ รวมไปถึงเอ่อเรื่องของเศรษฐกิจครับที่เริ่มชะลอตัวบ้างแล้วนะครับ เราเริ่มเห็นสัญญาณในบางภาคส่วนแล้ว ดังนั้นแล้วต้องรอดูว่าทางเจอโรม โพเวลจะพูดอย่างไรกับเหตุการณ์ทำนองนี้นะครับ เราไปเริ่มกันที่ตัวเลขตลาดแรงงานสหรัฐกันหน่อยนะครับ ตัวเลขตลาดแรงงานสหรัฐครับ เราไปดูเรื่องของ Non Farm Payroll กันหน่อยครับ เมื่อสัปดาห์ เอ่อ เมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับ เดือนพฤษภาคมก็ออกมาเพิ่มขึ้น สามแสนเก้าหมื่น ตำแหน่งนะครับ เอ่อ มากกว่าที่คาด คาดไว้ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ตำแหน่งนะครับ แต่ลดลงจากเดือนก่อนหน้าเล็กน้อยครับ เดือนก่อนหน้าอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นหกพัน ตำแหน่งครับ ซึ่ง ตัวเลขในระดับหลัก สามแสน สี่แสน ห้าแสน เนี่ย ต้องยอมรับว่าเป็นตัวเลขที่เยอะนะครับ และเป็นตัวเลขที่สูงกว่าช่วงก่อนโควิดเสียด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นยังยอมรับว่าตลาดแรงงานสหรัฐมีการจ้างงานที่ร้อนแรงอย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งเราไปดูกันที่อัตราการว่างงานกันหน่อยนะครับ unemployment rate เนี่ยอยู่ที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ แม้จะแย่กว่าที่คาดเล็กน้อย คาดไว้ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตาม สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเรทที่เท่ากับเดือนที่ผ่านมานะครับ และเป็นเรทที่ต้องยอมรับเลยว่าก่อนโควิดเนี่ยกว่าจะกดให้ต่ำถึงระดับ สามจุดหก สามจุดห้า เนี่ยใช้เวลาเป็น สิบ ปีนะครับ อัด คิว อี มาแล้ว สามสี่ รอบนะครับ ดังนั้นแล้วต้องยอมรับเลยประกอบกับ Non Farm Payroll นะครับ ตลาดแรงงานสหรัฐแข็งแกร่ง ไม่มีเหตุผลอันใดที่เฟดจะบอกว่าขึ้นดอกเบี้ยไม่ได้นะครับ และเป็นเหตุผลที่ดีที่จะรองรับ เป็นเหตุผลที่เหมาะสมในการขึ้นดอกเบี้ยและใช้นโยบายการเงินแบบตึงตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ เราไปต่อกันที่ตัวเลขเงินเฟ้อของยุโรปนะครับ สำหรับเดือนพฤษภาคม เอ่อ ที่ผ่านมานะครับ เอ่อ ต้องยอมรับว่าตัวเลขนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่ เยอะพอสมควรเลยนะครับ ซี พี ไอ ครับออกมาเพิ่มขึ้น แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งเยอะกว่าที่คาดคาดไว้ที่ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ่อต้องยอมรับเลยว่าเป็นตัวเลขที่เซอร์ไพรส์พอสมควรเลยนะครับพอดูแบบ month on month กันแล้วเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเยอะที่คาดเช่นเดียวกันคาดไว้ที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับส่วน Core ซี พี ไอ ครับซึ่งมีความสำคัญน้อยมาหน่อยนะครับเพราะตัดเรื่องของพลังงานและอาหารออกไปเนี่ยแบบ year on year อยู่ที่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แสดงว่าเงินเฟ้อหลักๆแล้วยังอยู่ในส่วนของอาหารและพลังงานนะครับ เราไปดูกันต่อนะครับสำหรับเซี่ยงไฮ้กันหน่อยที่ผ่อนคลายมาตรการโควิดเรียบร้อยแล้วนะครับก็อนุญาตให้ทุกบริษัทนะครับกลับมาผลิตสินค้าเรียบร้อยแล้วหลังจากที่โอ้โหผลิตกันยากแล้วก็รบกวนเรื่องของ supply chain ทั่วโลกกันไปนะครับสำหรับเทศบาลเมืองเซี่ยงไฮ้เนี่ยมีการเร่งอนุมัตินะครับโครงการอสังหาและโครงการพัฒนาใหม่ๆเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับรวมไปถึงเพิ่มโควต้าเรื่องของการเป็นเจ้าของรถยนต์อีก สี่หมื่น คันและให้เงินอุดหนุนสำหรับผู้ที่ซื้อรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ในปีนี้ด้วยนะครับมาตรการนี้ครับสำหรับมาตรการในการควบคุมโควิดนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันส่งผลให้ เศรษฐกิจของเมืองครับชะลอตัวนะครับแล้วก็ผลผลิตของเมืองเนี่ยในเดือนเมษายนครับลดลงไปถึง หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอ้โหเป็นตัวเลขที่เยอะมากหลังจากนี้คงต้องมีมาตรการกระตุ้นออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เราไปดูกันต่อที่ตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐในสัปดาห์นี้นะครับซึ่งเอาตรงๆแล้วคงไม่เปลี่ยน ท่าทีไม่เปลี่ยนแนวโน้มของนโยบายการเงินของเฟดมากมายแล้วครับเป็นไปไม่ได้ที่จะปรับเปลี่ยนเพียงเพราะตัวเลขบางตัวเลขที่ออกมาก่อนการประชุมเพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับอย่างไรก็ตามดูไว้ครับมันยังเป็นแนวโน้ม ที่ต่อเนื่องในอนาคตนะครับสำหรับตัวเลขเงินเฟ้อโดยตัวเลขเงินเฟ้อครับสำหรับเดือนพฤษภาคมครับคาดว่าจะเพิ่มขึ้น แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีแล้วหรือว่า year on year นะครับเอ่อพอดูแบบ month on month กันบ้าง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงแม้ดู year on year แล้วจะไม่ได้เพิ่มขึ้นแล้วแต่พอดู month on month เนี่ยมันยังมีอัตราการเพิ่มอยู่ดังนั้นแล้วยังต้องติดตามอย่างต่อเนื่องครับสำหรับตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐนะครับพอดูแบบ Core ซี พี ไอ กันบ้างตัดเรื่องเอ่อราคาอาหารและราคาพลังงานออกไปเนี่ยแบบ year on year เนี่ยคาดว่าจะอยู่ที่ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลดลงจากเดือนก่อนหน้าเล็กน้อยนะครับเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับพอดูแบบ month on month แล้วยังอยู่ในอัตราเดิมๆนะครับคือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาคาดกันไว้นะลดลงจากเดือนก่อนหน้าเล็กน้อยครับเดือนก่อนหน้าคาดไว้ที่ ศูนย์จุดหก แต่อย่างที่บอกไปครับยังคาดหวังหรือยัง วางใจไม่ได้นะครับยังต้องติดตามต่อแล้วก็ลุ้นครับให้มาตรการการเงินของเฟดเนี่ยเอาตัวเลขนี้อยู่นะครับจะได้ไม่กดดันตัวเศรษฐกิจและกดดันตลาดการลงทุนเรามากนักนะครับ ในช่วงปลายสัปดาห์ครับจะมีการประชุม อี ซี บี นะครับที่แม้เงินเฟ้อยุโรปที่ผมพูดไปครับจะพุ่งสูงแต่ อี ซี บี เนี่ยยังไม่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเลยนะครับซึ่งเราจะต้องมาติดตามนะครับคาดกันว่านะการประชุมครั้งนี้เนี่ยนักวิเคราะห์คาดว่าน่าจะได้ข้อสรุปแล้วว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยในไตรมาสสามนี้หรือไม่ซึ่งเขาคาดว่าน่าจะได้ข้อสรุปว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในไตรมาสสามนี้นะครับก็ต้องติดตามกันครับถือว่าเป็นสองอีเวนต์เป็นสอง สองเหตุการณ์ที่สำคัญครับคือการประกาศเงินเฟ้อของสหรัฐและการประชุม อี ซี บี ในสัปดาห์นี้นะครับซึ่งแน่นอนผมเชื่อเลยว่าจะต้องมีผลกระทบต่อ ตลาดการเงินไม่มากก็น้อยหรืออย่างน้อยๆในวันนั้นน่าจะได้เห็นความเคลื่อนไหวนะครับ เอ่อเราต้องติดตามกันในสัปดาห์หน้าเนี่ยยังจะมีเรื่องของการประชุมเฟดซึ่งเดี๋ยวเรามาพรีวิวให้ดูกันนะครับสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้ครับตัวเลขไม่เยอะอีเวนต์ไม่เยอะแต่เป็นอีเวนต์ที่สำคัญเลยทีเดียวครับเรามาติดตามกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์นี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
FINNOMENA Exclusive บริการที่ปรึกษาการลงทุนส่วนบุคคล ที่จะช่วยให้เป้าหมายการลงทุนของคุณเดินทางสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุนสายไหน เริ่มต้นที่ ห้าแสน บาท สมัครเลยที่ finno dot me slash finnomena exclusive หรือ ไลน์ at FINNOMENA Port คำเตือน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน